Animal Speak ไก่แจ้เนี่ยมันประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วไก่แจ้เราเนี่ย
ครับ
มีมานานตั้งแต่สมัย100 กว่าปีที่แล้วนะฮะ
โอ้
มีคู่บ้านคู่เมืองเรามาแล้วก็มันเป็นการพบโดยบังเอิญนะครับ
ครับ
เนื่องจากไก่แจ้ของเราเนี่ยปกติก็สวย
โอ้
ครับ
ครับ
หน้าตาน่ารักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วคนพอเห็นสิ่งของที่ดูหน้าตาน่ารักแบบนี้ฮะก็มักจะนำไปถวายวัดเพื่อให้พระท่านได้เลี้ยง
ครับ
อ
นะครับ
อ๋อื
ม
แล้วก็แต่ละบ้านแต่ละบ้านในสมัยนั้นก็มาถวายไก่แจ้กันเยอะไก่แจ้เนี่ยแต่ละบ้านก็ผสมพันธุ์กันเองในวัดนะครับจนกระทั่งเกิดความผิดปกติทางสายพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ไก่ตัวเล็กลงเรื่อยๆครับ
ครับมันเป็นลักษณะของการผสมเลือดชิด
อ๋อคือ
ใช่
คือเหมือนกับว่าเอา
เอาสายพันธุ์เดียวกันมาผสมกัน
เขาอาจจะถวายแบบ 3-4 คู่แล้วผสมไปผสมมาใช่ไหมครับเหมือนกับเอาลูกผสมกับแม่พ่อผสมกับลูกความพิการทางยีนเนี่ยก็จะถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวที่ใหญ่ๆก็กลายมาเป็นตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงก็กลายเป็นไก่แจ้
ใช่ครับ ก็เป็นไก่แจ้ที่เราเห็นนะครับ
แล้วที่บอกว่า ไก่แจ้ญี่ปุ่นเนี่ยไก่ญี่ปุ่นมันคือไก่ตัวเดียวกันไหมครับ
อ๋อ
มันเป็นไก่ตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วที่เขาเรียกญี่ปุ่นนี่เพราะญี่ปุ่นนะเอาไก่เราไปพัฒนาสายพันธุ์
อ๋อ
อ๋อ
ที่ประเทศเขานะครับ
ครับ
อ๋อ
ไก่แจ้ของคนไทยเนี่ยเราเห็นกันจนแบบชินตาแล้วแ
ทุกวัน
จนเบื่อเลย
ต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นของแปลกเพราะเขาเป็นเมืองหนาวเขาก็เลยเอาไปเลี้ยงเหมือนเป็นไก่เลี้ยงเล่นที่บ้านเขาเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็คิดพัฒนาสีสายพันธุ์ให้มันเกิดรูปฟอร์มที่สวยงาม
ครับ
อ๋
เป็นมาตรฐาน
อ๋อ
อ
นะครับ
เราลักษณะเด่นๆของไก่แจ้ที่เป็นไก่สวยงามเนี่ยเขามีลักษณะเด่นๆอะไรบ้างครับ
สังเกตยังไงครับ
ก็สังเกตเริ่มแรกเลยที่เราเห็นเด่นชัดก็คือ
ครับ
ที่หงอนนะฮะที่หงอนจะเป็นหงอนจักรไก่แจ้เราจะมีหงอนจักรนะครับ
หงอนจากเป็นยังไงครับ
ครับ
หงอนจักรก็
นี่
จะเป็น
ไงเป็นหงอนลักษณะเป็นรูปจักรแบบจักรวงๆอ่ะใครดูเปล่า
รูปจักร
ไม่ใช่แล้ว
จะเป็น
นี่ไงเป็นหงอนลักษณะเป็นรูป
รูป
จักร 4-5 จักร
ครับ 4-5 จักร
นะครับก็นับ 1จักร2จักร3จักร4จักร5จักรนี่เป็นลักษณะที่ดีของไก่แจ้
ไก่แจ้นี่มีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ได้หรือเปล่าครับ
ครับมีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้อย่างเช่น3จักรหรือ6จักรนี่ก็มีความสวยน้อยนะครับ
เพราะ 5 จักรนี่มันเป็นลักษณะที่กำลังดี
แล้วก็อะไรอีกครับ
กำลัง
กำลังเหมาะสมกับหัวของเขาไงเพราะถ้า3จักรก็จะน้อยไป6จักรก็จะเยอะไป
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ต่อมาเราก็จะดูอยู่ที่สีขน
ขนแน่นอน
ถูกต้องไหมอย่างไก่ตัวนี้เราเรียกว่าสีเบญจรงค์
อืม
สีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์
เบญจรงค์ก็จะ
เบญจแปลว่าอะไร
เบญจาแปลว่าอะไรอ่ะ
นะ 5สี
ห้า
อ๋อ
แสดงว่าไก่ตัวนี้ต้องมี5สีนับสิปลาครบหรือเปล่า
ครับก็จะเริ่มก็จะมีสีแดง
ห้าสี หนึ่ง
สีแดง
แดงทับทิมนะครับ แล้วก็จะมีสีงาช้าง
งาช้าง 2
สอง
2และ3ก็จะมี สีเหลืองนะครับสีเหลืองที่อยู่บริเวณปลายขนเนี่ย
ครับ
สาม
3
ปลายขนครับแล้วก็จะมีสีดำ
สีดำ4
สีสุดท้ายก็คือสีเขียวที่เห็นเหลือบ
สี่ อ๋ออ๋อมันดูสะท้อนแสงมาก
อ๋อเหลือบ
ๆใช่เหลือบๆ
มากเลย
ๆอ๋อครับ
สะท้อนสะท้อนนี่แหละฮะเขียว
โอ้ครบห้า
5สีขาวไม่นับครับพี่อาร์ต
ๆสีขาวอยู่รวมอยู่กับสีขาวงาช้าง
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
แหม่5สีแต่แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอีกสีหนึ่งเพราะว่าสีไม่เหมือนกันเลยจริงต้อง
ครับ
อืม
เป็นอีกพันหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นสีทองครับ